สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกับคุณครูกวางเช่นเคยนะคะ คณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะ บ้านตลิ่งสูงสกูลนะคะสปปนราธิวาสเขต2นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์เรื่องอะไรนั้น ตามคุณครูมาเลยค่ะ
นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 43 44 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะทำให้นักเรียนดูก่อนนะคะ หน้า 43 นะคะ แล้วก็หน้า 44 ทำให้ดู 1 ข้อนะคะ แล้ววันนี้คุณครูจะสั่งแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดทั้งหมด 5 ข้อนะคะ5 ข้อนะคะ นักเรียนเปิดหน้า 43 เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ เปิดได้ยังเอ่ย ดูพร้อมๆกันนะคะ มาดูข้อที่ 1 ก่อนเลยนะคะ เรายังคงอยู่ที่เรื่องของการลบนะคะ ที่มีการกระจายก็คือมีทดนั่นเองนะคะ ดีไหมคะพร้อมไหมยังเอ่ยมาดูนะคะ ตัวตั้งนะคะ8อะไรคะเนี่ย 80,000 80,000นะคะ ลบอยู่กับ 6,388 นะคะเวลาลบบอกแล้วว่าลบเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือด้านหลังนะคะ0บวก8ลบได้ไหมคะไม่ได้ก็ไปยืมหลักถัดไปไม่มีให้ยืม ก็ไปยืมหลักถัดไปไม่มีให้ยืมอีกหลักถัดไปนะคะ มีให้ยืมไหมคะ ไม่มีนะคะ เมื่อกี้เราต้องการลบหลักหน่วยใช่ไหมคะ ไปยืมหลัก10ก็ไม่มีให้ยืม ไปยืมหลักร้อยเป็นไงคะ ยังไม่มีให้ยืม ไปยืมหลักพัน ยังไม่มีให้ยืมก็ไปยืมหลักหมื่นมีไหมคะมีก็คือ8ใช่ไหมคะ จาก8ก็เหลือ7ตรงนี้กลายเป็น10นะคะ ทีนี้ ตรงนี้หลักร้อยใช่ไหมคะ ขอยืมหลักพันหน่อย เธอมีแล้ว10ฉะนั้นฉันขอหน่อย ฉันขอยืม1ตรงนี้กลายเป็น10ตรงนี้ก็จะเหลือ9นะคะต่อไปหลัก10ค่ะ ฉันยังไม่มีเลย ฉันขอยืมหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น10ตรงนี้ก็จะเหลือ9นะคะ ต่อไปหลักหน่วยค่ะ เพราะว่ายังต้องการลบหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยค่ะ ขอยืมหลัก10มีให้ยืมแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ9ตรงนี้ก็จะกลายเป็น10นะคะ10ลบ8เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2นั่นเองนะคะ ทีนี้9ลบ8ลบได้นะคะ9ลบ8เหลือ1นะคะ9ลบ3ลบได้ใช่ไหมคะ9ลบ3เหลือเท่าไหร่คะ9ลบ3เหลือ6ใช่ไหมคะ ต่อไป9ลบ6ก็เหลือ3แล้วก็7ก็ดึงลงมานะคะ ใส่ลูกน้ำ ตอบ 73,612 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่2นะคะ0ลบ3ลบได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ขอยืมหลัก10หลัก10ไม่มีให้ยืมเอาไปยืมหลักร้อย ยืมหลักร้อยไม่มีเอาไปยืมหลักพันใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เหลือ0ตรงนี้กลายเป็น10ทีนี้พอตรงหลักร้อยกลายเป็น10หลัก หลัก10ก็ขอยืมหลักร้อยได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น9ตรงนี้กลายเป็น10หลักหน่วยยืมได้แล้วยังคะครั้งนี้ยืมได้แล้วใช่ไหมคะตรงนี้กลายเป็น10ก็ตรงนี้จะเหลือ9 10ลบ3ได้เท่าไหร่คะ ได้7เนาะ9ลบ5ได้4นะคะ9ลบ4 5 0ลบ5ค่ะ ลบไม่ได้ใช่ไหมคะก็ไปยืมหลักถัดไปค่ะ9ก็จะเหลือ8ตรงนี้กลายเป็น10 10ลบ5ก็จะได้เท่าไหร่คะ5นะคะ8ลบ2ก็จะได้6นะคะ1 2 3ตอบ 65,453 นั่นเองนะคะ ต่อไป มาดูข้อที่3นะคะ2ลบ4ค่ะ ไม่ได้ใช่ไหมคะก็ขอยืมหลักถัดไปไม่มีขอหลักถัดไปยังไม่มีอีกก็ขอหลักถัดไปตรงนี้มีเหลือ5ตรงนี้กลายเป็น10ใช่ไหมคะหลัก10ขอยืมหลักหน่วยตรงนี้เหลือ9ตรงนี้จะกลายเป็น10นะคะหลักหน่วยขอยืมหลัก10ตรงนี้ เหลือ9ตรงนี้ก็จะกลายเป็น12นะคะ12ลบ4ค่ะ4ไว้ในใจนับต่อไป12 4แล้วก็5 6 7 8 9 10 11 12ดูในมือค่ะยกขึ้นมาเท่าไหร่8ใช่ไหมคะ9ลบ6ค่ะ6ไว้ในใจนับไปจนถึง9 6แล้วก็7 8 9ที่ยกขึ้นเท่าไหร่เอ่ย3ใช่ไหมคะ9ลบ5เหลือ4ใช่ไหมคะ5ลบ9ค่ะลบได้ไหมเอ่ย ลบไม่ได้ขอยืมหลักถัดไปตรงนี้เหลือ4ใช่ไหมคะตรงนี้กลายเป็น15นะคะ15ลบ9ค่ะ เท่าไหร่คะ6ใช่ไหมคะ4ลบ4ก็ได้0เนาะตอบ 6,438 ต่อไปดูข้อ4ค่ะ4ลบ8ค่ะเริ่มจากลบจากด้านหลังนะคะ 70,054 ลบอยู่กับ 29,578 4ลบ8ได้อะไรคะลบไม่ได้ก็ขอยืมหลักถัดไปอันนี้เธอเหลือ4ก็กลายเป็น14ตรงนี้14ลบ8ได้อะไรคะ4ลบ8เหลือ6นั่นเองนะคะต่อไปค่ะ4ลบ7ลบไม่ได้ขอยืมหลักถัดไปยังไม่มียืมหลักถัดไปก็ไม่มีตรงนี้ขอยืมหน่อยมีละ ตัวเหลือ6ตรงนี้กลายเป็น10ฉันขอยืมหน่อยตรงนี้ก็จะเหลือ9ตรงนี้ก็จะกลายเป็น10ทีนี้ขอยืมหน่อยจะลบแล้วนะหลัก10ฉะนั้นตรงนี้เหลือ9ตรงนี้กลายเป็น14นะคะ14 14ลบ7ได้หรือยังเอ่ยก็ได้แล้วใช่ไหมคะเหลือ7เนาะ9ลบ5เหลือ4นะคะ9ลบ9เหลือ 0 6 ลบ 2 เหลือ 4 ใช่ไหมคะ ก็ใส่ลูกน้ำ 40,476 นะคะ ต่อไปนะคะ 100,000นะคะ 100,000 ลบกับ 47,532 นะคะ เริ่มลบจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วย 0 ลบ 2 ได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ไปยืมหลัก 10 หลัก 10 ไม่มีให้ยืมก็หลักร้อย หลักร้อยไม่มีก็ไปหลักพัน หลักพันไม่มีก็ไปหลักหมื่น หลักหมื่นไม่มีอีกก็ขอยืมหลักแสนละกัน ตรงนี้เหลือ 0 ตรงนี้จะกลายเป็น 10 นะคะ ทีนี้ หลักหมื่นนะคะมีแล้ว 10 ฉะนั้น หลักพันบอกฉันขอยืมเธอ 1สิ ถ้าขอยืมเธอ 1 ตรงนี้เธอจะเหลือ 9 แล้วฉันก็จะกลายเป็น 10 นะคะ หลักร้อยเอาฉันก็ขอยืมเธอเหมือนกันนะคะ เพราะฉันจะหนูหลักหน่วยขอยืมอยู่หนูใช่ไหมคะ ฉะนั้น หลักร้อยขอยืมเธอเหมือนกัน ตรงนี้จะเหลือ 9 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 10 หลัก 10 ก็ขอยืมเหมือนกัน ขอยืมหลักร้อย 1 ตรงนี้ก็จะเหลือ 9 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 10 หลักหน่วยก็ขอยืมเหมือนกัน ขอยืมหลัก 10 มา 1 10 ก็จะเหลือ 9 หลักหน่วยก็จะกลายเป็น 10 เห็นไหมคะ 10 ลบ 2 ได้หรือยังเอ่ยหลักหน่วย 10 ลบ 2 เหลือ 8 นะคะ 9 ลบ 3 เหลือ เก่งมากเลยนะคะ เหลือ 6 นะคะ 9 ลบ 5 เหลือ 4 นะคะ 9 ลบ 7 เหลือ 2 9 ลบ 4 เหลือ 5 ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ดึง 0 ลงมา 1 2 3 แล้วก็ใส่ในลูกน้ำหรือว่าเครื่องหมายจุลภาคนะคะ ฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ คณิตศาสตร์มีโจทย์หลากหลายนะคะ ใครทำเยอะๆ หรือว่าเจอโจทย์ เยอะๆ แก้ปัญหาเยอะๆ เราก็จะมี ความชำนาญแล้วก็จะทำให้เก่งคณิตศาสตร์นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 6 นะคะ 100,000 ลบกับ 50,000 นะคะ 58,872 นะคะมาดูลบจากด้านหลังหลักหน่วยก่อนเลย0ลบ2ลบไม่ได้ ขอยืมหลัก 10 หลัก 10 ไม่มี ขอยืมหลักร้อย หลักร้อยก็ไม่มี ไปขอยืมหลักพัน หลักพันไม่มี ไปขอยืมหลักหมื่น หลักหมื่นก็ยังไม่มีอีก ก็ไปขอยืมหลักแสนนะคะ นี่เหลือ0ตรงนี้จะกลายเป็น 10 พอกลายเป็น 10ปุ๊บทีนี้ ยืมกลับมาค่ะ ตรงนี้เหลือ 9 ตรงนี้จะกลายเป็น 10 ตรงนี้เหลือ 9 ก็จะกลายเป็น 10 ในหลักร้อย หลัก 10 คอยยืมเหลือ 9 ก็จะกลายเป็น 10 ในหลัก 10 หลักหน่วยคอยยืมเหลือ 9 ก็จะกลายเป็น 10 ในหลักหน่วย ก็จะลบได้นะคะ 10 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 ใช่ไหมคะ 9 ลบ 7 เหลือ 2 นั่นเองนะคะ 9 ลบ 8 เหลือ 1 ใช่ไหมคะ 9 ลบ 8 เหลือ 1 9 ลบ 5 เหลือ 4 ก็ดึง 0 ลงมา 1 2 3 ชึบ 41,128 นั่นเองตอบนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมจะทำหรือยังเอ่ย เปิดแบบฝึกหัดหน้า 44 นะคะ เดี๋ยวครูกวางจะทำข้อที่ 1 ให้ดูนะคะ แล้วก็ข้อ 2 3 4 5 6 ทำเองนะคะ ข้อที่ 1 30,000 เวลาเขียน ย้ำเสมอนะคะ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะ 30,000 เล่นระยะห่างพอประมาณนะคะ 30,000 จึ๊บ จึ๊บ อย่าเขียนติดกันนะคะ เวลาเรียนจะลบหรือกลัวจะหลงหลัก เครื่องหมายลบนะคะ ลบกับถ้ากลัวหลงหลักใส่จากด้านหลังนะคะ ตัวลบเจอจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ตรงนี้ไม่เป็นกังวล เพราะว่าจำนวนหลักเป็นไงคะ เท่ากันนั่นเองนะคะจำนวนหลักเท่ากันนั่นเองขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ นักเรียนทำขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ฝึกทำงานให้เรียบร้อยคำตอบขีด2เส้นนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ0 ลบ 7ค่ะ0 ลบ 7ได้ไหมคะ ไม่ได้ หลักหน่วยขอยืมหลักสิบค่ะ หลักสิบก็ไม่มีดูหลักร้อยนะคะก็ยังไม่มี ขอหลักพันก็ยังไม่มีไปขอหลักหมื่น ตรงนี้จาก3ก็เหลือ2นะคะ ตรงนี้หลักพันก็จะกลายเป็น10ใช่ไหมคะ แล้วก็ขอยืม ตรงนี้เหลือ9ตรงนี้ก็กลายเป็น10ตรงนี้เหลือ9ตรงนี้ก็จะกลายเป็น10ตรงนี้เหลือ9ตรงนี้ก็จะกลายเป็น10ทีนี้10 ลบ 7ได้ยังคะ เวลายืมนะคะ ยืมข้ามหลักไม่ได้นะคะ ต้องยืมหลักถัดไป ยืมหลักถัดไปนะคะ จะข้ามหลักไม่ได้นะคะ หลักหน่วยจะไปยืมถึงหลักพันไม่ได้นะคะ หลักหน่วยต้องขอยืมหลักสิบเท่านั้นนะคะ หลักสิบก็ต้องขอยืมหลักร้อยเท่านั้นนะคะ เป็นทอดๆไปนะคะ10 ลบ 7เหลืออะไรคะ3ใช่ไหมคะ9 ลบ 6ค่ะ6 7 8 9เท่าไหร่คะ3นั่นเอง5 9 ลบ 5 5ไม่ได้ใจนับไปถึง9 5แล้วก็6 7 8 9เหลือเท่าไหร่คะ4นั่นเองนะคะ ต่อไป9 ลบ 1เหลือ8นะคะ2 ลบ 2เหลือ0นั่นเองนะคะ1 2 3ตอบ 8,433 นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวฝากนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะหน้า 44 นะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อใช่ไหมคะข้อ 1 คุณครูทำให้ดูแล้ว 2 3 4 5 6 นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะรอดูผลงานของนักเรียนนะคะว่านักเรียนทำได้หรือเปล่าส่งกันมาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ